ถ้าทำโซฟาสุดรักเปื้อนหมึกก็ไม่ต้องกังวลใจไปครับ เราสามารถใช้ P-Wash ในการขจัดคราบเปื้อนได้อย่างดีครับ เมื่อเดือนก่อนครับมี sideline ท่านหนึ่งทักเข้ามาหาครับบอกว่าโซฟาที่บ้านครับเป็นโซฟาตัวโปรดเลยครับพอดีมีเด็กๆทำหมึกเข้าไปเปื้อน แล้วจะจัดการยังไงดีครับ ผมก็เลยบอกว่าปกติแล้วหมึกเปื้อนเนี่ยครับเราสามารถจัดการด้วย P-Wash นะครับลองฉีด P-Wash ดูแล้วค่อยๆซับหมึกที่ละลายออกมาครับ ฉีดแล้วก็ซับหมึกที่ละลายออกมาเรื่อยๆครับ จากนั้นผ่านมาเดือนหนึ่งครับ sideline ท่านนี้ก็ส่งภาพโซฟาแบบเอี่ยมสะอาดมาให้ดูเลยครับ บอกว่าใช้ P-Wash ในการขจัดคราบหมึก จากนั้นก็นำไปซักแห้งอีกทีนึงครับเพื่อให้สีเนียนเรียบเสมอกันครับ แล้วก็ชื่นชมด้วยว่า Pre-Wash ของ Amway นี้สุดยอดจริงๆครับ ใช้แค่ตามแบบข้างกระป๋องครับ สามารถขจัดคราบหมึกเปื้อนกับโซฟาตัวโปรดแสนแพงได้เป็นอย่างดีครับ